อันนี้ Oakley เลนเห็นไหมมันเรียกว่าอะไรเลนมันลอก
แท้ปะเนี่ย
แท้ดีเนี่ย
ซื้อมาจากไหน
เห็นไหมของติ๊กอ่ะอันนี้
ซื้อมาที่
เดี๋ยวเราจะมา
พาราไดซ์
วิธีการเรียกว่าอะไร ลอกเลนที่มันลอกออกนะตอนแรกก็แกะก่อน
ไอตัวนี้มันเปลี่ยนเลนได้ไม่ได้แกะง่ายทำไมเขาแกะง่ายจัง
แล้วแต่รุ่นไงบางรุ่นก็เฮ้ย นั่นปักเลยไม่แกะ
อุ้ยเดี๋ยวขาหัก อุ้ยจะหักก่อนนะครับ เอาแล้วเราแตะที่นี่เลยไม่ได้หรอไม่ต้องเอาเลนออกมา
มันไม่หมดอ่ะมันไม่สนิทถ้าออกมาทำมันจะสนิทกว่า
ไม่สนิท
ตัดกันนะเมื่อเราเอาเลนส์ออกมาแล้ว แล้วก็สกอตเทป นะ เทปแปะไปเลย
ที่อันเหรอ
ให้ทั่วเลน ถ้ามีแผ่นใหญ่ก็จะเร็วแป๊บเดียวนี่มันมีเรามีแผ่นเล็ก
มีจะอยู่ไหนไม่รู้ ที่แปะกล่องพัสดุ
เอาเทปรีดให้มันสนิท
มันจะไม่ติดฟิล์มรถยนต์
ต้องให้มันสนิทแล้วลอกทีเดียวมันจะเป็นแผ่นเลย
ข้างหลังด้วยเหรอข้างหลังก็ลาย
ใช่ทั้งสองอันเลย
นี่มันไม่ใช่ประหลอดไม่ใช่หรอมันลอก
มันไอ้ที่มันเคลือบไว้มันมีอายุ2 ปีมันก็เริ่มนี่แหละเขาบอกว่าถ้าของแท้ต้องลอก ถ้าของไม่แท้ไม่ลอกจริงๆนะที่ดูในคลิปนะ
มันหมดสภาพ
ไม่มันเหมือนมันเคลือบไว้กันรอยกันอะไรเงี้ยแต่บางคนก็ไม่รู้ไปเปลี่ยนเลนไปอะไรเงี้ย
เออเปลี่ยนเลนตั้ง 3,000 ถึงเท่าไหร่ที่เราไปถามอะ
3,000 กว่าบาทไม่ถ้า
3,000 กว่าบาทซื้อใหม่ดีกว่า
สมมติถ้าไปเจอคนขายมือสองแบบ Oakley เลนลอกนะเราเอามาซื้อไม่ได้เลยทีก็ไม่รู้ว่าของเก่า
อันนี้มันลดมาเหลือเท่าไหร่ เออใช่เขานึกว่ามันสภาพไม่ดี
ใช่ไหมแล้วเรามา ดูนะ ดูดีๆนะ ลอกนะเห็นนะเห็นนะออกมาเลยนะ
ไหนเออ
ออก
แล้วมันจะเป็นอะไร
ปุ๊บใส่เลยไหม
เออ
ใส่เหนียวเลย
ว้าว
แล้วเดี๋ยวเอา
ไม่แล้วอันนี้มันจะสะท้อนอันนี้ให้เราหรือเปล่า
หานี่มาเช็ดๆหน่อยอย่างเงา มันก็ยังกัน
เป็นลายกัน UV อ่ะ
UV อยู่นะ เห็นนะ
เออง่ายว่ะ
ลองจับอย่างเงี้ย เห็นนะมันจะไม่มีกาวแล้วเห็นนะเพราะว่ามัน
เออมันเอาติดไปเลย
ลอกมาแล้ว
เออ
จริงมัน เดี๋ยวเราต้องเอาทำตรงด้านนี้ด้วย
ข้างในก็มีนะข้างในลายเห็นชัดเลย น่าเกลียดอ่ะ
คือใส่ไม่ได้เลยถ้าเกิดเจอเนี่ย ใส่ถ้าลอกก็ยังใส่ได้อะ
อืม ใส่ไม่ได้ดูแบบไม่ได้เอามาใส่เลยไงมันลายแล้วไงโอ้โหน่าเกลียดมากเลย
เพราะว่า Oakley เขาวางยาก่อนเขาไม่ยอมบอกเลยนะ
เออไม่บอกวิธีไม่หรอกมันจะให้เปลี่ยนเลยรู้ป่ะเพราะวันนั้นตอนที่ไปถามมันเนี่ยเท่าไหร่มันบอก
จน น่าเกลียด
3,000 กว่า โอ้ย 3,000 กว่าซื้อใหม่ดีกว่ายังคิดอย่างนี้
ไอ้สมัยนี้มันไม่แพงนะแต่สมัยตอนนั้นมันแพงนะ
ตอนนั้นแพง ซื้อติดไปเลย2
แว่นนั้นเท่าไหร่
อัน ไอ้นั่นยังดีอยู่เลยเลนส์มัน ของอันของอิตาลีอะไรวะ
ซุปเปอร์นะซุปเปอร์ไปซุปเปอร์ซุปเปอร์มันไม่เคลือบมันนะ
เออซุปเปอร์ เลนดีมาก
ซุปเปอร์มันไม่เคลือบไปก่อนแต่ว่าหนักหน่อยแว่นซุปเปอร์ Ray-Ban เนี้ยมันไม่เคลือบ
Ray-Ban ก็ลอก
แบนไม่ลอก
อ๋อมันเป็นกระจกหรือเปล่า
ใช่ พวกฟุตอา
ไอ้พวกแบบแว่นแฟชั่นอะ
ไม่ชอบโอเคมัน
ลอก
จะได้ขายได้นานขึ้นบ้างมันจะป้องกันรอยขูดขีดด้วยแต่ถ้าลอกแล้วเข้าไป
เอาสำลีอะไรมาวนไหมไม่ต้อง
ลอก ออกไปนะ
เออแล้วเดี๋ยวเช็ดอีกที
เห็นไหม
โอ้ยเป็นแว่นคนตาบอดเลย
เดี๋ยวเอานี่มาเช็ดก็ออกแล้ว
<laughs> เออใส่เลยเว้ย
เดี๋ยว เอาน้ำยาเคลือบ
ไอ้นี่หนูต้องเอาผ้าแบบผ้าเช็ดเลนส์น่ะ ผ้าเช็ดเลนส์กล้องอ่ะ
น้ำยาเช็ด ให้สำลีเนี่ย ใช้น้ำยานี้ อะไรนะ อันนี้พอเราลอกเสร็จแล้วเราก็
อุ้ยเงาเลยอ่ะ
มาเช็ดก็ใช้ได้ละ
ใส่ดิ ใส่ดิ
เห็นไหม
อ๋อโอเค
นี่ใช้ได้เลยอ่ะ
ชัดเลย